ปลากัดนะครับแล้วติด ติดตอ เนี่ย ปลาหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่ยอมออก
เสื้อ
ไม่ลึกหรอก หายเข้าแล้วบอกว่าไม่ลึก
เย็นไหม มาแล้วครับลากมาลากมาปลามาด้วย
โอ้ติดเต็มเต็ม
โอ้โหสวยงามครับไซส์นี้
เป็นตัวนี้เป็นหยดน้ำนะครับผม ก็ ตีไปก็กะ ตีเล่นๆนะครับไม้แรกเลย ไม่รู้มาจากไหนโผล่มากัดเฉยเลยครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับตอนถ่ายเอ้ตอนตีนะครับ เนี่ยครับ เข้าไปพัน พันแค่นี้เองแต่ไม่ยอมออก โอเคครับสุดยอดครับหยดน้ำ แก้คัน เปียกแต่เช้าเลยครับ สุดยอดครับ